สวัสดีครับทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ สีดำใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้อัปเดตราคาให้นะฮะรวมทุกอย่างเลยถ้าพร้อมแล้ว ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อนๆนะพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ พอดีพี่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ Honda PCX นะฮะสีดำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสีเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ก็เลยรีวิวให้พี่แกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ PCX ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะครับผมนะ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับสำหรับ Honda PCX ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ตัวนี้เบรกหลังนี่จะเป็นดำนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นดิสส่วนข้างหลังจะเป็นดำนะฮะ ระบบเบรกก็เป็นแบบ combine brake นะครับ ตัวนี้ยางนอกนี่ใช้ของมิชลินนะครับ ส่วนยางหลังนี่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นิ้วนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีดำนะสำหรับตัว combine brake นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับนี่ฮะเป็นยางแบบ tubeless นะครับ หรือว่ายางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับ เวลายางรั่วก็เข้าไปปะนะครับ ตามร้านรถยนต์นะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ สีดำก็จะเป็นสีดำเงาทั้งคันนะฮะตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมนะก็คือ แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับ สีก็จะเป็นสีดำเงาทั้งคันนะครับ มีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับสำหรับตัว combine brake นะครับ ตัวนี้ก็มีสีดำนะฮะสีน้ำเงินดำแล้วก็สีขาวดำนะตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็อยู่ตรงนี้นะฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ฝาครอบท่อก็เป็นแบบสีดำออกด้านๆนะครับผมนะฮะตัวนี้มีอยู่ สอง รุ่นนะฮะก็จะเป็นตัว เอ บี เอส กับตัว Standard หรือว่าตัว Combine Brake นะฮะตัวนี้ Combine Brake นี่จะกำข้างหลังนะฮะจะติดข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับล้อแม็กข้างหน้าก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบสี่ นิ้วนะฮะข้างหลังนี่ขอบ สิบสาม นิ้วนะครับ ส่วนข้างหน้านี่ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ ส่วนยางนอกก็ หนึ่งร้อยสิบ นะทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้ว ยางนอกนี่ของ PCX นี่ใช้ยางอย่างดีเลยนะครับ เป็นของมิชลินนะ เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ จะไม่มียางในนะครับผมนะนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบรกหน้านะครับ เบรกหน้านี่แบบ combine brake นะครับกำข้างขวานี่ติดเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ เวลากำข้างซ้ายนะฮะกำเบรกหลังนี่ข้างหน้าก็จะติดด้วยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาเงินสดเลยนะครับ รวมทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมทุกอย่างอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ ที่ลงนี้ก็เอาเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคาก็สามารถ เอาราคาที่ผมลงนี้นะฮะไปลองสอบถามแล้วก็ไปเทียบราคาดูในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับ ว่าแต่ละเขตพื้นที่ของเพื่อนๆในขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายเงินสดนะฮะรวมทุกอย่างอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับ สำหรับตัว เอ บี เอส นี่ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นะครับตัว standard ตัวนี้ก็อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนะเบาะใหญ่มากนะครับสำหรับ Honda PCX นี่ขับนี่นิ่มมากนะครับสำหรับเบาะนะครับ ในส่วนของ U-Box นะครับนี่ฮะ U-Box นี่ใหญ่มากนะครับ ใส่ของได้เยอะมากนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบนะฮะได้สองใบนะครับ นี่ฮะใหญ่นะทั้งใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ U-Box นะฮะส่วนหมายเลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะต่อภาษีพรบในปีต่อไปนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันนะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนี่สามารถขับได้ถึง ห้าสิบสองจุดหก นี่ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน ห้า ปีนะครับ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ต้องเข้าไปตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับนี่ฮะสวยนะครับ สีดำนี้ผมว่าสวยนะครับ เห็นน้องๆนะผู้ชายนี่ออกเยอะมากนะครับสำหรับสีดำนะครับ ผมว่าสวยนะครับสำหรับโทนสีดำนะสำหรับใครที่ชอบสีแบบ มืดๆอย่างนี้นะ ส่วนตัวก็ชอบเหมือนกันนะครับสำหรับสีดำนะเพราะว่าเวลาเปื้อนนี่จะดูแลง่ายนะครับ เวลาเปื้อนนี่จะมองไม่ค่อยออกเหมือนสีขาวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนใช้งานนะครับผมนะ เพราะว่าบางคนชอบไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน แอดมินนี่ชอบสีดำนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ